วันนี้จาคอบเปิ้นอยากกิ๋นมันฝรั่งอบ ก่อนอื่นก็เอานำมันฝรั่งไปล้างให้สะอาดก่อนเนาะ เสร็จแล้วก็เอาส้อมจิ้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 มให้ทั่ว ให้ทั่วมันฝรั่งนะ แล้วก็เอาไปใส่ไมโครเวฟประมาณ 15 นาทีเจ้า ระหว่างตี้รอมันฝรั่งสุกเนาะ แกก็จะมาทำซอสกิ๋นกับมันฝรั่ง ถ้าเป๋นคนไทยก็บ่ต้องทำก็ได้เจ้า ใส่ชีสกับเนยก็อร่อยละ โรยเกลือก็อร่อยละ สำหรับสมศรีเนาะ อันนี้คุณสามีเปิ้นอยากกิ๋นคอมไฟ คอมไฟ ถ้าออกเสียงบ่ถูกก็ขอโทษด้วยนะเจ้า ลิ้นสมศรีมันกระด้างเนาะ อันนี้คือต้นหอม หรือว่าโผลอยของคนเดนมาร์ก แล้วต้นหอมต้นเล็กๆ อะ จะเอาใส่ในถ้วยนะคะ แล้วก็แฮม อันนี้คอมไฟ คอมไฟก็เป๋นเหมือนครีมชนิดนึ่งนั่นแหละเนาะ ฝรั่งก็จะชอบกิ๋นจะอี้ เสร็จแล้วก็ใส่แฮมกับต้นหอมลงไปเจ้า แกอยากกิ๋นจะอี้ก็ป่อยแก อันนี้คือเกลือ แล้วก็พริกไทย แกก็อยากกิ๋นอาหารฝรั่งบ้างเนาะ <laughs> เปลี่ยนบรรยากาศ <laughs> แกก็ทำเองจ้ะ แกก็คนๆๆ ทำของแกเองนั่นแหละ สมศรีก็ยืนดูเจ้า แค่นี้ก็เสร็จละ เสร็จแล้วก็ไปขูดชีส เอาไว้ใส่มันฝรั่ง เดี๋ยวต๋อนมันฝรั่งสุกเนาะ
Can you try taste this?
โอเค อร่อย
What do you think?
อร่อย อร่อย อร่อย
Yeah.
แกก็บอกหื้อสมศรีจิมครีมชีสนี่นะ สมศรีก็จิมแล้วมันก็อร่อยดี <laughs> แต่สมศรีชอบกิ๋นชีสไง สมศรีก็เลยกิ๋น หยิบกิ๋น มันอร่อยเนี่ยชีสอะ อันนี้เสร็จแล้วเจ้า มันฝรั่งอะ เดี๋ยวผ่อว่าแกจะเนี่ยจะได้เถียงกั๋นนะมา
Up to you สิ
You cook.
Not me cook. You cook. Not put inside here เหรอ
Yeah, actually, she do that. So, yeah, but I don't know. We open up.
I don't know how you looking, how you do.
I also don't know, honey.
You do what she do, how she do.
I cannot remember the end.
You look video สิ
But I cannot find. I think she do like this.
Okay, put in here.
Put cheese inside.
วุ่นวายแต่นะ
แกอยากกิ๋น แกอยากทำ แล้วพอเสร็จแล้วก็บอกหื้อสมศรีทำ สมศรีก็บ่ฮู้จะทำจาใดเนาะ ถ้าเขาเยียะแล้วก็ต้องหื้อเขาเยียะหื้อเสร็จเจ้า ถ้าเฮาไปเยียะแล้วมันบ่ถูกใจ๋แล้วก็จะด่าเฮาแหมนะ ฝรั่งมันเหมือนกั๋นนะ เหมือนกับคนไทยนะ แล้วบอกเฮาทำ เฮาทำ สมศรีบอก เอาเธอก็เยียะไปหื้อมันแล้วๆ เนี่ย สรุปแล้วก็ใส่เนยลงไป แล้วก็ใส่ชีสลงไปเจ้า แค่นี้ก็เสร็จแล้ว หันก่อ เอาไปอบแหมประมาณสัก 5 นาที เสร็จแล้วเจ้า
Plate.
This.
มีหมูหัวสะปะ You scare everything. กินอะไรเลยลูก
Tastes good, honey. You take one. But of course, to make potato, butter, cheese, creme fraiche, ham, cannot not taste good.
You can eat.
Yeah.
อายุหนักแล้วทำงานหนักก็เหนื่อย I'm really tired.
Mm.
แก่แล้ว Too old now, not working long time.
See Gail working farm. Hard work for her. Old lady. What?
ต้องใส่เกลือ โอ้ยเหนื่อยปวดแข้งปวดขา